อยากเป็นเศรษฐีสักครั้งให้เธอภูมิใจในรักครั้งนี้ให้เงินเดือนเธอสักล้านกว่าบาทก็หวังว่าคงต้องมีสักวันเห็นแค่เนื้อเพลงก็จัดจ้านตรงใจชาวสายเปย์แบบสุดๆกับซิงเกิลเพลงเร็วไม่เสี่ยงไม่รวยผลงานล่าสุดจากสี่หนุ่มวงร็อกมัดเซอร์ The Mousses The Moose ได้แก่ แอร์พงศกร ลิ่มสกุล ร้องนำ จ๊ะอาทิตย์อมรเวช กีตาร์ ตาสุภโชค เตือนจิต กลอง และกัปปัจจาพงศ์ศุภชัยเจริญ เบสไม่เสี่ยงไม่รวย เพลงแทนใจคนมีหวังอยากสานฝันคนรักให้สุขสบายมาพร้อมกับดนตรีสไตล์การาจร็อก บริตร็อก ที่ฟังก็รู้เลยว่าเป็นเพลง The Mousses งานนี้หนุ่มยังแอร์ได้แต่งเนื้อเพลงเอง โดยมี แม็ก อาศนัยอาสกุล รับหน้าที่โปรดิวเซอร์คู่ใจที่ทำงานร่วมกับวงมาตั้งแต่แรกเริ่ม นอกจากนี้สมาชิกวงทั้ง 4 คนยังได้ลงมาเล่น MV เองกันแบบจัดเต็ม โดยได้พระเอก MV สุด Exclusive คิวเทโอปป้า คิวแทโอปป้า ยูทูบเบอร์ชื่อดังมาร่วมถ่ายทอดมิวสิกวิดีโอออกมาได้สนุกสนานสมบูรณ์แบบทุกๆการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเป็นประโยคที่เรามักได้ยินอยู่เสมอ แล้วผมชอบศึกษานักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่เห็นว่าทุกคนมีเหมือนกันคือ ความกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลงทุนพอได้จังหวะมีโอกาสทำเพลงเร็วเลยอยากนำมาแต่งเป็นเพลงไม่เสี่ยงไม่รวยอยากให้เพลงนี้เป็นตัวแทนของคนที่มีความหวังความฝันอยากสู้เพื่อชีวิตของตัวเองและครอบครัวมีการเป็นอยู่ที่ดีทำมาในแนวเพลงสนุกสนุกกวนกวนแต่แฝงความมุ่งมั่นอยากให้คนที่เรารักภูมิใจและเราได้พระเอก MV เป็นคิวเทโอปป้ามารับบทเป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนของ The Mousses ที่ได้ภารกิจจากคนรักมาเขาเล่นออกมากได้จริงใจและสนุกมากๆปกติแนวเพลงวงจะมาสไตล์เศร้าๆสายอกหักเพลงนี้ถือเป็นเพลงเร็วที่สุดที่วงเคยทำมาอยากจะฝากให้ทุกคนติดตามด้วยครับ